อันยอง อันนี้เป็นการแทรกเรื่องอุณหภูมิที่พูดไว้เนาะ การรักษาอุณหภูมิ คือเรื่องของคำว่าความจริงอะ กับคำว่าบูลลี่อะ มันเป็นเรื่องที่ต่างกันมาก แต่ว่า อุณหภูมิของตรงเนี้ย ในกลุ่มมวลที่เป็นผู้ล่าเนี่ย จะสร้างให้มันเป็นตรงกันข้าม ก็คือเมื่อมีการพูดถึง ในสิ่งที่สถานการณ์ที่คนเหล่านี้สร้างขึ้นมา อย่างเช่นเหตุการณ์อะไรประมาณเนี้ย สร้างสถานการณ์ขึ้นมา สร้างมุมกล้อง สร้าง ป้ายแท็กต่างๆ เพื่อหา supply และสมุนใดๆก็ตาม เกี่ยวกับพลังงานผู้คนเนี่ย มันคือ ถ้าใครจะ พูดอะไรที่เข้าใกล้ความจริง ความจริงเนี่ย ลักษณะภายนอกภายใน ที่มันชัดเจน มันก็คือความจริงถูกไหม แต่ว่าการบูลลี่เนี่ย มันก็คือการที่ คนเหล่านั้นน่ะ มีเจตนาที่จะบูลลี่ โดยตรงเลยเพื่อจุดประสงค์ให้บุคคลนั้นน่ะ มาเป็นพลังงานของตัวเองอะ หรือว่า เกิดการแบบว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงเปลือก หรืออัปเกรด 3D เพื่อที่ว่าจะได้ไม่อยู่เส้นทางของ พวกมันเต็มๆอะไรเงี้ย สมมติแบบ คนนั้น ไม่ค่อยแต่งตัวหรืออะไรก็ได้นะ อะไรก็ได้สักอย่างแล้วก็ตั้งใจไปบูลลี่ว่า อุ๊ยจนเนาะกระจอกว่าแต่งตัวอย่างนี้มา ที่เรียนพิเศษ2ครั้งแล้วอะไรเงี้ย นี่คือการบูลลี่กับความจริงมันจะต่างกันนะ ทีเนี้ย มันจะดูง่ายๆว่ากลุ่มคนที่ซื้อการบูลลี่แล้วไม่ซื้อความจริงอ่ะ จะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวใกล้ชิดติดกับ enabler กับ narcissist ได้ดีมากๆ เพราะว่า มันจะมีคือถ้าตามตำราก็คือคำว่าคนที่อยู่กับ narcissist หรือว่าอยู่ในวงจรอ่ะ จะเป็นคนที่ขี้โกหกไปด้วยเป็นเรื่องปกติเสมอ เพื่อที่จะทำให้ เหตุการณ์ต่างๆที่ผู้ล่าได้สร้างขึ้นอ่ะ มันไหลไปตามเกมแบบ 100% แล้วก็ขัดขวางความจริง ด้วยการบิดเบือนมาเป็นคำว่าบูลลี่ คือใช้ให้มันตรงข้ามกันไปหมดทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ มันแตกต่างกันมาก ถ้าจะมาพิจารณาดู จะยกตัวอย่าง ก็คือมันเคยเล่าทำคลิปไปเกี่ยวกับ day 1 day 2 อะไรแบบนี้ใช่ไหม เรื่อง narcissist อ่ะ ทีเนี้ยมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องที่ว่า นำไปซื้อของแล้วตากฝนอะไรประมาณนี้ แล้วผู้ล่าเนี่ยพูดว่าแบบดีเนาะอะไรประมาณนี้เหมือนแบบ เยอะๆนะ แล้วก็พูดคำว่าเนี่ยพวกฉันคุยกันว่า ดีเอาจริงๆแล้วดีเหรอพวกฉันคุยกันคือหมายถึงว่า คือจะไม่คุยกับเหยื่อเลยนะ ยกเว้นเรื่องเงินเรื่องที่จะได้ผลประโยชน์จากเงินหรือจากมรดกหรือว่าจากประกันอะไรเงี้ยเท่านั้น หรือการมายุ่งกับเอกสารสำคัญ เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยพูดย้อนไปในช่วงที่ไม่เคยคุยซึ่งตลอดชีวิตก็แทบจะไม่เคยคุยอยู่แล้วยกเว้นเวลาที่ นานแล้วที่เวลามีคนอยู่ด้วยก็จะทำอีกแบบนึงเวลามีกล้องหรือมีอะไรบางอย่างก็จะปฏิบัติอีกแบบนึง ก็จะไม่คุยฉันคุยกันว่ากากกับกระจอกใช่ไหม นึกว่ากากก็กระจอกมากนะเนี่ย ยังไงแบบตากฝนไปซื้อของให้คนอื่นอะไรเงี้ย โถก็ยังคุยกันอยู่เลยว่ากระจอกอะไรมาเนี่ย แล้วเนี้ย เมื่อกี้ มี enabler อ่ะคือเหมือนประมาณว่าพูดว่าแบบ โดนล้อมาโดนผู้ล่าล้อมาว่าแบบทำหน้าอ้าปากกว้างๆอ่ะค้างๆแล้วบอกว่าหน้าฉันเป็นแบบนี้ เหมือนหน้าผีอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วมันก็พูดว่าแล้วเราจะล้อเพื่อล้อหมายถึงว่าคุณอะล้อตัวเองเพื่ออะไรประมาณเนี้ย แล้วนายก็บอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยก็เคยเจอเหมือนกันแบบว่าไปช่วยซื้อของแล้วก็บอกว่ากากว่ะอะไรประมาณเนี้ย มันก็คือการบูลลี่แหละก็พูดนั่นมันพูดแค่นี้ใช่ไหม แต่มันจะต่างไปนะคนที่จะอยู่ติดแนบกับ enabler หรืออะไรเหล่านี้ได้หรือสถานการณ์สร้างสถานการณ์ต่างๆขึ้นมาแล้วอยู่กับพวกนี้ได้คือ จะต้องมีความเห็นผิดเป็นชอบเห็นชอบเป็นผิดอะเป็นคนขี้โกหกอยู่ในกมลสันดานแล้วก็ออโต้โดยจิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึกขึ้นมาเลย pop up ขึ้นมาเลยเป็นลมหายใจเข้าออกเป็นออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ในชีวิตเลยนะ คือมันเข้าเส้นไปในเส้นของพวกนี้เลยนะ นั่นคือว่าสวนกลับมาว่าเฮ้ยสวนกลับมาในการให้เครดิตเรื่องของการบูลลี่และให้การหนีเป็นการอยู่ในโหมดของการที่อยู่หนีความจริงตลอดอะเพื่อคงอุณหภูมิไว้อะ นั่นก็คือแบบว่า เนี่ย จะมาให้คนเราอะจะมาให้นั่งชมคนอื่นอะไรอะว่าดีว่าหล่อว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ มันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องด่าถูกต้องแล้วมันก็ต้องคอยแบบว่าแต่ไม่ใช่คำว่าบูลลี่นะ มันก็ต้องคอยเอาความจริงอะมาพูดว่าแบบไอ้อย่างที่ฉันโดนว่าหน้าเหมือนผีอย่างเงี้ย มันแบบมันเป็นธรรมดาของผู้ล่าคือของนายสิทธิ์ตัวหลัก มันเป็นเรื่องที่แบบปกติเลยแบบ แล้วถ้าเกิดว่าใครเคยเจอเหตุการณ์พวกนี้เนาะก็จะพูดประมาณว่า จะเป็นหมวกหรือเป็นสารภาพก็ได้ว่าป้าเขาหรือว่าอาชีพเขาเป็นหนึ่งคุณครูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นของเขาแบบนี้แหละเขาก็เป็นมานานแล้ว ก็แบบทุกอย่างต้องลดเลเวลให้เขาหน่อยให้เขาได้จัดพฤติกรรมแบบเนี้ย ในสิ่งแวดล้อมตรงนั้นอะไปจนวันตายเพื่อหา supply กับสมุนได้จุกๆไปจนวันตายในคีย์การบูลลี่ในคีย์การหนีความจริงตลอดเวลาคนนึกออกไหม ซึ่ง มันบ่งบอกถึงอะไรได้บ้างมันบ่งบอกถึงได้ว่าหนึ่งคือคนนั้นก็ต้องไม่มีคุณค่าไม่รู้สึกมีคุณค่าในตัวเองใช่ไหม ที่มีความรู้สึกโดยจิตใต้สำนึกว่าตัวเองสมควรที่จะถูกด่าทอหรือว่าถูก ล้อเลียนถักถางอะไรเงี้ยแล้วก็เอาคนเหล่านั้นมาเป็นเพื่อนหรือมาเป็นแฟนมาเป็นอะไรก็ได้เพราะรู้สึกว่าเจ๋งว่ะนี่แหละคือคนที่มีอำนาจเว้ยคือคนที่กล้าด่าฉันคือคนที่กล้า แล้วก็กล้าด่าคนอื่นหรือว่ากล้าตบตีกับคนอื่นอะไรเงี้ยมันแล้วซึ่งคนนี้ก็คือตบตีกับคนอื่นมีเรื่องตลอด แบบ ไปโรงพักไปห้องปกครองไปอะไรเงี้ยตลอดนะ แบบว่าจะรู้สึกว่าเป็นฮีโร่คือจะมองคนที่เป็นอกุศลน่ะว่าเป็นแบบนี่แหละ นายฉันเจ๋งและเพลงอ่ะถ้าจะเป็นเพลงที่ให้ว่าเหมาะกับเจ้านายฉันหรือแต่งเองอะไรก็ตามก็จะเป็นโทนทำนองแบบสู้ชีวิตแบบก็เจ๋งก็คนอื่นมันก็ยังงั้นนะเดี๋ยวทำท่าทางแสยะอะไรเงี้ยไม่เหมือนพวกฉันมันกล้าพูดตรงๆอะไรเงี้ย นู่นนี่นั่น ด่ากันเองก็ด่ายังด่าเลยเป็นคนตรงๆก็เป็นคนอย่างเงี้ยก็เป็นคนธรรมดาปะวะจะศีลห้าอะไรอะไรเงี้ย คนนั้นมันก็เตี้ยปะวะคนนั้นมันก็แบบจนเกินไปปะวะอะไรเงี้ยเพื่อให้คนที่โดนอ่ะกลับสู่โหมดที่แบบ เบื้องต้นอ่ะโหมดที่แบบฉันจะรวยให้ดูฉันจะอย่างงี้อย่างเงี้ยงั้นให้ดูเพื่อคำสบประมาทเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อ่ะที่พลังงานด้านลบอ่ะมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ด้านบวกนึกออกปะ มันก็แค่คนที่ควบคุม ความเป็นจริงไม่ได้เลยอ่ะถ้าเป็นตาชั่งที่นั่งสองฝั่ง ก็คืออยู่ฝั่งที่กดนั่งลงไปในฝั่งที่เป็นความเท็จอ่ะอยู่แบบนั้นแล้วพึงพอใจได้นะที่จะอยู่ใน อุณหภูมิแบบนี้ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าสวยจริงหล่อจริงดีจริง ในคนอื่นที่เขามีคุณค่า จริงๆก็ไม่สามารถที่จะชมได้คือจะต้องไปบูลลี่อย่างเมื่อกี้แทนว่าเธอมันกระจอกเธอมันกากเพื่อให้กลบความสวยหรือว่าความเรียนเก่งหรือว่าอะไรของคนนั้นจริงๆเพราะว่าอะไร เพราะว่ารับไม่ได้กับอะไรพวกนี้เพราะว่าถ้าจะเอาจริงๆแล้วอ่ะ ตัวเองก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นในคุณภาพเพราะว่าเอาพลังงานมาโฟกัส
และอยู่ในการหา supply และสมุน
เพราะว่าลึกๆก็รู้ดีว่าตัวเองไม่ได้สวยหรือไม่ได้เรียนเก่งหรือว่าอะไรเงี้ยอย่างแท้จริงคือได้ด้วยการลอกข้อสอบหรือได้ด้วยการแต่งหน้าแต่งตัวแต่งแบรนด์เนมอะไรเงี้ยคือรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะใช้ชีวิตมาแบบนั้นแล้วก็จะใช้อย่างนั้นไปตลอดทั้งชีวิตก็เลยรู้ว่าไอ้ความดีความสวยอะไรหรือทุกอย่างที่จะชมหรือจะพูดอะที่คนอื่นมันมีจริงๆมันเป็นจริงๆอะมันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะที่ฉันเป็นอยู่ตอนเนี้ยฉันก็ทำมาทั้งนั้นอะไรแบบเนี้ย ก็เลยต้องไปไฮไลท์ที่ว่าแบบในความที่ไม่จริงเลยเช่นเธอกระจอกหรืออะไรก็ได้ให้มันนอกเรื่องไปแล้วก็รักษาอุณหภูมิตรงนี้ไว้ รักษาลิขสิทธิ์ที่จะบูลลี่แล้วก็บอกว่าก็ทุกคนมันไม่ได้ดีขนาดนั้นมันก็ต้องโดนอย่างนี้บ้างแต่ไม่ใช่คำว่าบูลลี่นะ มันก็เป็นเรื่องปกติป่ะจะไปนั่งชื่นชมอะไรเพื่อที่จะได้แบบให้มันดูเหมือนกับว่าก็เนี่ยคนธรรมดาแล้วไงก็คือมันทรงพลังมากเลยไอ การยกย่องคนพาลอะไรเงี้ย นะ ก็ประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเข้าเรื่องสมมติคนจะพูดให้ไปหย่ากันหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลย เพราะว่าพอคุณเริ่มพูดแค่เรื่องเดียวอะสมมติคนนี้เอาน้ำสาดหน้าอีกคนนึงใช่ไหม ก็จะถูกพูดว่าแบบมันก็สมเหตุสมผลแล้วทุกอย่างมันก็เป็นเพราะเธอก็คือแบบเธอไปเดินขวางทางเขาอะไรเงี้ย เพื่อให้คุณต้องอยู่สิ่งแวดล้อมนั้น แล้วก็มีกฎหมายมีอะไรมาครอบคลุมซึ่งทำให้คุณออกไม่ได้จะมรดกหรือการเงินเป็นต้นเพื่อให้คุณอยู่ตรงนั้นคุณก็ต้องออกมาให้ได้
ทีนี้ก็จะเห็น point ที่ว่า 1 การที่บอกให้ เห็นความจริงเห็นคุณค่าตัวเองว่าเฮ้ยคุณก็อย่าให้ใครบูลลี่สิ ก็คือรับไม่ได้เพราะว่าอยากจะรักษาอุณหภูมิตรงนี้ไว้เพราะว่าลึกๆก็จิตใต้สำนึกก็บอกตัวเองตัวเองไม่มีค่าก็เลยชอบคนที่มาทำอย่างนี้กับตัวเองเป็นหัวหน้าหรือเป็นพรรคพวกตัวเองแล้วค่อยมากดขี่ตัวเองคือชอบซื้อคือชอบอะไรพลังงานลบๆ2ก็คือ บอกว่าสิ่งที่พวกกูยูทำไม่ถูกนะไอก็โดนเหมือนกันโดนบูลลี่เหมือนกันก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันต้องแก้ไขปัญหาในเมื่อฉันต้องการให้ยูเป็นแกะดำแล้วก็คนอื่นที่ต้องเข้ามาใหม่ที่ต้องหาแกะดำคนต่อไปมันคือเราอยู่มาแบบนี้ทั้งชีวิตฉันเราก็เลือก life mission ที่จะทำลาย life mission คนอื่นเงี้ย ไปจนมันตายแบบที่3คือการที่ว่า รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เหตุผลและสถานการณ์นี้แต่ว่ามันคือ การที่เรายกย่องบูชาคนพาลให้เป็นหัวหน้าแก๊งให้เป็นธีมหลักของปรสิตของรูปแบบการดำเนินชีวิตการหา supply การหาเงินการหามรดกร่วมกันแชร์ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งรูปธรรมนามธรรม รูปการที่แบบไป เยาะเย้ยเอาชนะคนอื่นนี่ก็คือทางนามธรรมทางรูปธรรมก็คือเรื่องเงินเอามาแบ่งกันเอามาแบบแชร์รูปที่ไร้สาระของอีกคนนึง ไปเรื่อยๆสร้างหัวข้อไปเรื่อยๆอะไรพวกเนี้ยก็คือการได้ยอด passive income ร่วมกันอะไรพวกเนี้ย มันคือรากฝังลึกนึกออกปะ ของกรรม ทีเนี้ยถ้าเกิดย้อนกลับทางกันไปตรงประเด็นที่ว่า ถ้าเกิดว่าในกรณีนี้คือบูลลี่ใช่ไหมที่แบบว่าหน้าเหมือนผีหรือว่ากระจอกในทางกลับกันถ้าเหยื่อหรือใครก็ตามเห็นว่ามันรุนแรงแล้วเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มจะผลักหัวเริ่มจะมีหลายการบูลลี่หลายการหาสมุนหา supply เริ่มตบตีกันจากสถานการณ์ต่างๆที่ พวก narcissist หรือว่าพวกผู้ล่าเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างสถานการณ์ต่างๆขึ้นมาให้คนวิพากษ์วิจารณ์อะไรให้มันดูแบบคุกคามรุนแรงอะไรเงี้ยพอมีคนเริ่มพูดซึ่งพูดถึงเรื่องการบูลลี่นี่แหละ แต่พูดถึงในด้านของความจริงเท่านั้นเลยนะ รวมถึงจะพูดถึง fact ด้วยก็ได้สมมติว่าคนที่เป็นตัวเริ่มตัวผู้ล่าเนี่ยเป็นคนตาเหล่และตัวดำ พอเริ่มพูดปุ๊บว่า เนี่ยวันก่อนฉันโดนเนี่ยเมื่อกี้ฉันโดนด่าว่ากระจอกตอนที่ไปช่วยถือของไปซื้อของ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า you เป็นคนเริ่มพูดนะหมายถึงไอ้ member เป็นคนเริ่มพูดหรือว่าแม้กระทั่งว่า เขาบอกว่าเขาแล้วก็ you พวก you ทั้งหมดอะช่วยกันพูดเรื่องนี้มานานแล้วฉันน่ะกระจอกว่าฉันน่ะกระจอกว่าทุกคนในโลกนี้กระจอกเพราะว่าจนสมมตินะ อันนี้ก็จะรีบพูดขึ้นมาเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องรู้ว่ามีการคอร์รัปชันในรัฐบาลในข่าวหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Shopee เรื่องอะไรก็ตามที่มันชัดเจนมากก็เป็น fact ว่าต้องแก้ไขแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ แทบจะกึ่งผิดกฎหมายหรือว่ายิ่งกว่านั้นอีกอ่ะคือแล้วเรื่องกฎแห่งกรรมนี่คือเต็มๆเลยอะไรเงี้ย ก็จะทำหน้าที่ในการที่จะคราวนี้แหละต้องทำหน้าที่ตรงข้าม ก็คือเปลี่ยนจากอุณหภูมิที่แบบจะต้องไกล่เกลี่ยให้มันเกิดความ justice กลายเป็นเฮ้ยมันต้องทำให้แบบสิ่งนี้คงอยู่อ่ะก็คือเฮ้ยยูจะมาพูดเรื่องนี้ทำไมอ่ะเฮ้ยนี่เขาเป็นอาชีพนี้นะเฮ้ยนี่เขาเป็นพ่อเป็นแม่นะเฮ้ยนี่ยูกำลังจะมาหาเรื่องเหรอเพราะว่าอีโก้รวมกลุ่มเช่นประเทศเดียวกันหรือว่า ลูกกูพ่อกูแม่กูป้านะเนี่ยที่รวมกลุ่มกันมาเนี่ยมันคืออีโก้ของกูด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบเฮ้ยมึงมาแตะหางกูเหรอในสิ่งที่กูเลือก life mission แบบเนี้ย นึกออกไหมก็เหมือนแบบว่า เฮ้ย อ่ะ มาว่าว่ากระจอกเนี่ยบอกว่ายูก็ร่วมด้วยอะไรเงี้ย เอาแล้วจะมาพูดตรงนี้ให้บรรยากาศมันเสียทำไมอ่ะก็ gaslight ต่อนู่นนี่นั่นแล้วปัญหาต้องแก้ที่ตรงไหนก็ยิบย่อยก็พูดไปว่ามันก็อยู่ที่ you แล้วทำไมอ่ะคนเรามันต้องพูดแต่เรื่องที่ดีเหรอมันก็ไม่ใช่ก็คือเป็นการยอมรับว่าการบูลลี่ต่อไปแบบนี้จะเกิดขึ้นตลอดไปเขาบอกว่ามันก็พูดได้ป่ะจะไปจริงจังอะไรขนาดนั้นในชีวิตแล้วก็ gaslight ต่างๆนานานู่นนี่นะแต่ point หลักนี่มันคือ point ย่อย point หลักมันก็คือว่าคนที่ฉันเลือกอันดับหนึ่งในการเคารพบูชาไม่ใช่ศาสนา ไม่ใช่ความดีไม่ใช่เหตุผลไม่ใช่ความจริง แต่คือการที่ฉันต้องได้ทำ drive mission ของฉันนะ ในแบบรูปแบบของ dark จิตวิทยาหรือ narcissist หรือว่าหัวหน้าแก๊งฉันที่ฉันนับถือว่าให้เป็นลูกพี่ในการที่จะสร้างเรื่องต่างๆนานาให้คนนั้นตีกับคนนี้โพสต์อันนั้นโพสต์อันนี้พูดอันนั้นพูดอันนี้เอาข้อมูลนั้นไปใส่คนนั้นเอาข้อมูลนี้ไปใส่คนนี้ แต่ในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็จะต้องเป็นการบูชาและเป็นแรงบันดาลใจของฉันด้วยหมายถึง narcissist ตัวผู้ล่า อย่างตอนที่เราบอกว่าเนี่ยฉันโดนว่าว่าหน้าผีด้วยอย่างเงี้ย คือเป็นการที่จะยกย่องว่า หัวหน้าฉันอะเขาฟันธงมาแล้วว่าฉันหน้าผีหรือว่าช่วงนี้ฉันจนเกินไปแล้วอะหรือว่าตำแหน่งฉันไม่ขึ้นสักที ก็เป็นการที่บอกว่าเป้าหมายหรือว่าอย่างคนเรานับถือศาสนาคือศาสดาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่คือศาสดาของมันเนี่ยศาสดาของมันก็คือ ก็หัวหน้าฉันอะศาสดาของฉันที่ฉันนับถือ เขาบีบลงมาว่าฉันหน้าผีอะฉันก็ต้องไปจัดการเปลือกภายนอกฉันก็ต้องไปจัดการตำแหน่งที่ยังไม่ขึ้นจัดการความจนของฉันนู่นนี่นั่นที่ฉันมาพูดให้เธอฟังอะคือแบบ คือฉันมีเขาอยู่ในใจตลอดเวลาที่เห็นหน้าตาแย่ๆของตัวเองก็คือแบบ แทนที่จะคิดในอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติคนเราก็ยอมรับตัวเอง แล้วก็ หาด้านดีแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปไหมก็ต้องคิดว่าเนี่ยหัวหน้าฉันพูดถูกเลยว่าหน้าฉันเหมือนผีอะไรเงี้ย แล้วก็ไปมองอีนู่นอีนี่ในที่ทำงานมันหน้าตาดีตายเลยอะไรนู่นนี่นั่น เพื่อที่จะวนกลับไปในร่องเก่าๆที่ ไร้พลังงานความถี่ด้านลบ กับพวกของตัวเองให้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมันเป็นความคุ้นชินแล้วก็ มันอยู่ในสายเลือดในเส้นแล้วก็ถ้าเจอคนแบบเดียวกัน ไร้สังคมด้วยลักษณะรูปแบบแบบเนี้ยก็จะพูดถึงชื่อพูดถึงอะไรขึ้นมาชัดเจนเลยเพราะเห็นในรูปแบบที่เป็นแพทเทิร์นเดียวกัน แล้วก็จะโจมตีในฝั่งที่ ออกมาแบบว่าเฮ้ยคอร์รัปชันเหรออะไรก็ตามที่มันชัดเจน เฮ้ยจะมายุ่งอะไรต้องการความสงบปะทุกคนก็ต้องการเกียรติปะ
ตัวเรานะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาแล้วก็ dark จิตวิทยาใน Toxic Narcissist อย่างมาก โดยเฉพาะไฮไลท์หัวข้อและ Red Flag ต่างๆนานา และก็ได้ตามผลงานของ Stray Kids ได้ ทำมา 7-8 ปี 1,700 คลิป แล้วก็ 20 ล้าน Follow ไม่รวม Follow แยก รวมถึงการ Donate ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนคนที่ก๊อปปี้วางเรื่องราวต่างๆที่มันไม่ make sense ไม่ใช่งานที่ book มาว่าจะต้องร่วมกันหรือว่าอะไรซึ่งมันเป็นการฉายแสงของเจ้าตัวโดยตรงก็คือฟิลิกมันไม่ได้เกี่ยวกับการต้องอะไรแล้วก่อนหน้านี้อีกหลายครั้งหลายหนที่ตัวเองโพสต์รูปของฟิลิกครั้งที่หนึ่งรวมถึงให้คนที่รู้จักมาคุยในช่วงที่เดินแบบของฟิลิกทั้งที่เขากลับไปทำงานขึ้นเวทีแล้วอะไรก็แล้วผ่านไป 2-3 วันแล้วก็ยังโพสต์ก๊อปปี้วางก๊อปปี้วางไม่เลิกเพราะฉะนั้นการเคลมอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่มีที่มาที่ไปแล้วสุดท้ายคนที่ได้ยอดจากการทำง่ายๆแบบนี้คนจะ search ฟังเพลง Stray Kids ก็ต้องมาเจอแล้วมันหลายครั้งหลายหน